แดงกระแดงเลยครับ ไหลเงินสุดยอดครับผม ดังดีสีไม่ตกครับ ยังไงยังไง
ครับผมดูหน้าขาผมเลยครับ
โอ้โห
นะครับจานเอ็มครับ ออกซ้อมนกกันครับ
นี่อะไรกัน
ไป
มันเน่นเหรอ
แม่นเดี๋ยวตัวใหญ่จะเข้าอีกเมื่อกี้ผมก็ว่าผมได้ยินแล้วนะ ลุ้นกันนะครับเมื่อกี้กำไรเงินเรียกครูเรียกครูนะครับเมื่อกี้
มันไม่ได้ยิน
ถ้าหูไม่ฝาดก็คือว่าเสียงพะเนียดลั่นนะครับ เนี่ยครับเจ้าของเขากำลังย่องอยู่ครับนกมันเพิ่งจะมาอีกครับ
นี่มันเป็น
ตีละมาเสียงเล็กอ่ะ พึบพึบพึบ
ดูก็ดูวะ
ฮะ
ดูก็ดูวะ
ไปอีกตัวหนึ่งบินเข้าไปเมื่อกี้ตัวเสียงใหญ่เพิ่งออกมา
ไม่เห็นมัน
ครับ มองไม่เห็นนะครับเลยต้องไปลุ้นกันครับ
แต่ผมไม่ยินเสียงเด็กหลังนะพี่
เรียบร้อยครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบสี่นะครับ นะครับโอ้โห ลุ้นนกใหญ่ครับ ครับกำไรเงินนะครับ
นานๆจะติดสักที พอได้เห็นกำขาเขาบ้าง
ครับ อือหือ
กำไรเงินครับผม
กำไรเงินจัดให้ครับวันนี้ครับ
มาป่าเสียงนี้ก็เป็นคอนเลยนะครับผม
ป่าเสียงเล็กเข้ามา ครับ ค่ายสายโต๊ดครับ
นานๆทีออกเคาะสนิมที
หมาแล้วครับวันนี้ครับสายโต๊ดครับ กำไรเงินจัดให้ครับ
กระแดงกระแดงเลย
เมื่อเช้าคอนแรกของไอ้ทุ่งหมื่นครับนกขึ้นไปเหยียบคอนเล่นเฉยๆครับพะเนียดไม่ลั่น แต่วันนี้ อันนี้คอนที่สองนะครับ ครับ เต็มคอนนะครับ
กำไรเงินสุดยอดครับผม
กำไรเงินนะครับ อือหือ
ป่าเสียงเล็ก
นกป่าเสียงเล็กเข้ามาครับ นะครับ ครับ
ดังดีสีไม่ตกครับ
ครับ นี่นะครับผมมาดูหน้าตาของเฉลยครับ โอ้โหเสียงเล็กครับตัวนี้ เนี่ยครับฝากติดตามค่ายโต๊ดด้วยครับ ไหนคนเข้าไปไหน คนเข้าไปไหน
ยังไง
ข้างหลังนะ
นี่เจ้าของสวนนี่
ในไก่อะ ในไก่
นี่ไงไก่
โอ้ <laughs> มันเป็นสีไงบอกสิ